สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับช่องนิติสอนพาไปดูคลิปนี้ก็ถึงคิวภาษาอังกฤษกันแล้วครับน้องๆ ไม่มีเวลามาทำคลิปภาษาอังกฤษเลยช่วงนี้ข่าวสังคมเยอะมาก ข่าวดัง ข่าวเรื่องการติดเชื้ออะไรต่างๆนะ คลิปนี้ลุงนิติสอนก็จะพาน้องๆไปดูการคุยกันระหว่างลุงนิติสอนกับหนุ่มตุรกีนะครับ คลิปนี้เราจะโฟกัสไปที่การคุยกันแบบคนสนิทนะครับ ดังนั้นภาษาที่ใช้ในการคุยกันจะเป็นภาษาที่มันไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกกับน้องๆไว้ว่ามันเป็นภาษาไม่ใช่ทางการ ต้องเป็นคนที่แบบคุยเล่นกันได้แบบคนไทยนะครับ ดังนั้นน้องๆก็จะได้ดูถ้าเกิดฝรั่งเนี่ยถ้าเขาสนิทกันอ่ะเขาก็จะคุยเล่นกันได้เหมือนคนไทยเหมือนหยอกกันได้นะใช้เป็นภาษาแบบพูดแบบหยาบๆคือตบหัวกันได้นะอย่างเช่นคำว่าว่าไงนิสอนทำไรยังไงอะไรอย่างนี้นะก็จะประมาณนั้นเลยดังนั้นก็ต้องเตือนกันไว้ก่อนว่าภาษานี้เอาไปใช้เป็นทางการไม่ได้ต้องใช้คุยกันในคนสนิทเท่านั้นนะครับน้องๆ เป็นไงบ้างครับน้องๆ ก็น่าสนใจมากนะ มีบางคำที่น่าสนใจอย่างลุงนิติสอนจะแนะนำอย่างคำ anyway
บ่แม่นขอทานบ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไปคันให้มาพอกำตา
anyway ก็คือมามามากลับมาคุยกับข้อเดิมอะไรอย่างนี้นะ ก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชม
บ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำท่า
อยากให้ทำเกี่ยว กับภาษาอังกฤษในด้านไหนอะไรยังไงก็
คันบ่เคยฮักกันเล
หรือว่าจะติชมก็พูดได้
ย บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้า
ในช่องทาง วิดีโอนี้เลยนะครับ
เข้าใจ
สำหรับ
แน่แม่
คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
อยากสิ เข้าไป take care ดูแลหัวใจให้มันอ่องต้องให้ได้เป็น